ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้การที่จเจริญพระกรรมฐานเข้าใกล้ข้ามาแล้วแต่ว่าเป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้รับฟังเรื่องของบุคคลตัวอย่างแต่ว่าสำหรับเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างนี้อ,กอาก็ตอาตมาจะขงดไว้ ตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องของบุปกรรมของบุคคลทั้งหลายที่มีการสวยความสุขความทุกข์เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัติริชานบ้างเกิดเป็นคนเป็นคนจนหรือว่าเป็นคนรวยเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เป็นคนมีศักดิ์ศรีน้อยเป็นเทวดาหรือพรหมจนกระทั่งตลอดเข้าถึงพระนินพพาน อย่าประมวลเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นพระสูตรความจริงก็นำมาจากพระสูตรตนเองมาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบเพราะว่าเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องนรกก็ดีมีความสนใจกันมากก็มีมากท่านเอกันที่มีความสงสัยในคำสังส่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ ลายเป็นว่าพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโรลรเชษฐยในตอนนี้เป็นเรื่องเล่านิทานสู่กันฟังแล้วดีไม่ดีนักเทศเซองนั่นแหละเทศสอนชาวบ้านแล้วตนเองก็บอกบอกว่าไม่เชื่อเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้นี่มีอยู่มากที่จะมากล่าวนี้มีหลักฐานยืนยันเพราะว่าเคยเป็นนักเทศมาด้วยกัน เทศไปเทศมาก็ปรากฏว่าไม่เชื่อพระธรรมคําสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสเองเรื่องนี้มีมากฉะนั้นในวันนี้จะนําเรื่องบุพกรรมต้องขอกล่าวว่าเป็นเหตุของบุพกรรมมีความสําคัญกว่าไม่ใช่บุพกรรมแท้มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง แต่บุพกรรมนี้ที่กล่าวในวันนี้จะปรารบเรื่องนรกก่อน <c oughs> สำหรับเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จปะชินวรบรมศาสดาสัมมาสมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กับภาษารีบุตรทึงมีมาในมูลบรรณาศกมัชนีกายข้อหนึ่งเจ็สบอหน้าหนึ่งสี่บเ แห่งพระบาลีในพระไตรปิฎกฉบับเฉล,ลยสยามรัฐความมีอยู่ว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะ้ทรงตรัสกับสารีบุตรในมหาสิหนาทสูตรว่าดูก่อนสารีบุตรเราย่อมรู้จักชัดซึ่งนรกทางไปถึงนรก และปฏิบัติธที่ให้เข้าถึงนรกอันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินด้วยประการใดเบื้องหน้าแต่ตายไปแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกตินิบาทนรกเราย่อมรู้ชัดสืดบประการนี้ด้วยดูก่อนสารีบุตร เราย่องกำหนดรู้ใจเขาบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลปฏิบัติอย่างนี้ดำเนินอย่างนั้นแล้วขึ้นสู่ทางนี้เบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วจะเข้าถึงอบายและทุก,กติวิบัตินรกโดยสมัยต่อมา เราเห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะการแต่กายแตกเข้าถึงแล้วสงาบายทุกตินิบาตวินิบาตนรกสวยทุกเวทนาอย่างแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยทิพยคูอันบริสุทธิ์ล่วงจากสุข,ขมนุษย์ทั้งหลายดูก่อนสาดีบุตรเหมือนกับลุมฐานเพลิง อประมาณชั่วตัวคนเสษซึ่งเต็มไปด้วยฐานเพลิงปรศาศจากเพลวปรศาศจากควันลำดับนั้นมีชายคนหนึ่งซึ่งมีสรีระถูกความร้อนแผดเผาครอบงำเน็ดเลยแสท้ทกแสทานหิวกระหายมุ่งหน้ามายังหลุมฐานเพลิงนั่นแหละโดยมักคาสายเดียว ุรุษผู้มีตาดีเห็นเข้าแล้วย่อมมีใจกรุณากล่าวเตือนอย่างนี้ว่าดูก่อนผู้เจริญปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นขึ้นสู่หนทางนั้นจากไปลุมฐานเพลิงนั่นแหละโดยสมัยหลังต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้นย่อมเห็นเขาผู้ตกไปอยู่ในหลุมฐ่านเพลิงนั้น เสวยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเป็ดร้อนโดยส่วนเดียวอุปมาณี้ฉันใดดูก่อนสารีบุตรเราต่ถาคตยก็เป็นเช่นเดียวกันย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลในบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นได้ขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้า แต่ตายเพื่อกายแตกจะเข้าถึงสิ่งทุกติวิวนิบาตและนรกเป็นต้นโดยสมัยต่อมาเราตะถาคตได้เห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วเข้าถึงอบายภูมิทุกติวินิบาตนารกเสวยทุกขเวทนานแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยทิไปเจ้าขูอันบริสุทธิ์ ร่วงจากสุขมนุษย์ <c oughs> ตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศสสดสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกตามที่อ้างกล่าวถึงมันแล้วเป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระบัณฑแก้วทรงรับรองเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเรื่องพรหมเรื่องพระนิพพาน ตามหลักฐานตามที่กล่าวมานี่เป็นอันว่านรกมีจริงตอนนี้ไปก็จะเว้นเครื่องเรื่องบุคคลตัวอย่างเพราะว่าเห็นว่าสมควรแล้วจะนำเรื่องประสูตรตั้งแต่นรกถึงนิพพานมากล่าวกัรรดาท่านหลายเพื่อเป็นแนวทางห่งการปฏิบัติกความจริงนรกไม่มีจริง อาจต่มาขอรับรองที่กล้ารับรองก็เพราะว่าเคยตายไปเห็นนรกมาแล้วแล้วก็หลังจากการตายมาก็ได้ฝึกฝนจิตใจพอสมควรตอนนี้ไปถึงไหนไม่บอกได้คืนบอกก็เดี๋ยวจะมาไล่จับหาว่าอดออดอดอตริมนุษษธรรม ฉะนั้นหากว่าท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังแล้วถ้ามีความสงสัยในพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็โปรดติดตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วปฏิบัติในกะสินบางบทบางตอน เพื่อทำทิ่ิยคุยานให้เกิดขึ้นตามหลักของวิชาสามหรือว่าจะฝึกจิตให้ได้มีฤทธิ์ที่เรียกนูว่าอาพิญญาหกสามารถจะไปนรกสวรรค์ได้โดยตนเองหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูมเมธเดศทรงเดชนี่ก็หมายความว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชตเมื่อพูดแล้วก็มีหลักวิสูตรในการสอนให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ประพฤติธปฏิบัติให้เห็นเองรู้เองแต่หลักสูตรการสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้มีจริง แต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงไม่ยอมนำหลักสูตรไปประพฤติธปฏิบัติแล้วก็มาบอกว่าองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิ์ไม่ทรงแนะนำสั่งสอนหรือว่าพูดแล้วไม่เป็นความจริงตามที่เขาเกล่าวกันว่าเรื่องพระสูตรนี่เป็นเรื่องประรัมปราไม่น่าเชื่อ เป็นนิทานเล่ากันมาทีหลังถ้ากว่าบรรดาท่านหลายคิดอย่างนี้แล้วก็โปรดพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าในการปฏิบัติจริงคือฝึกทิพยคุยยานให้ปรากฏหรือว่าฝึกอภิญญาสมาบัติให้ปรากฏ เมื่อแต่สองอย่างนี้เป็นสมบัติในจิตของท่านท่านก็มีโอกาสจะเห็นสวรรค์ได้จะเห็นนรกได้จะเห็นพรหมได้เห็นเทวดาได้แล้วก็เห็นได้ทุกอย่างแม้แต่นิพพานถ้าวิปัสสนาญาณของท่านเข้าถึงโคตรภูญานนับตั้งแต่โคตรภูญานเป็นต้นไปแต่ว่าวิธีฝึกอย่างนั้นทบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นว่าจะยากเกินไป ก็มีวิธีฝึกที่ง่ายกว่านั้นแบบฝึกมโนวิธิธไม่ทราบว่าใครสร้างขึ้นแบบนี้สงสัยว่าจะมีพระระหันต์องค์ใดองค์หนึ่งรวบรวมเข้ามาจัดปฏิบัติขึ้นเพื่อนักปฏิบัติได้วิสูจน์ที่ตนเองหรือว่าจะไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสังสอนไว้ที่ไหนแต่มาก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าผลที่ปรายกฏนั้นมีจริงเอากันแบบง่ายๆมีอยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งท่านบอกว่าให้บรรดาท่านผู้จะฝึกจัดทูบสามดอกแล้วก็ดอกไม้สามดอกเทียนหนึ่งเล่มเงินหนึ่งสลึง มาตั้งไวข้ขณาในฝึกคำภาวนาว่านามะพทะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีอาจารย์คุมในตอนต้นมิเช่นั้นแล้วก็จะเหลืงกันดีไม่ดีก็จะเข้ารกเข้าป่าไปเมื่อบรรดาลุกสิทธ์นำเครื่องสการะมาพร้อมแล้วจุดธูปเทียนเสร็จพระอาจารย์ก็ทำนมนเพื่อเป็นการคุมลุกสิทธ์ไม่จิตฟัน่นเฟือน การทำน้ำมนต์ใช้บทวิติวิโสพรกวาจงกระทั่งจบสามห้องหลังจากนั้นก็ใช้คาถาว่านโมพุทธายะเป่าลงไปที่ศีรษะเขาโรสิตคนละสามครั้งเขียนกระดาษเขียนว่านโมพุทธายะให้รโรสิตจุดทูป สามดอกปกักลงไปในกระดาษภาพเป็นสามเหลี่ยมปิดไว้ที่หน้าแล้วก็ให้ภาวนาว่านามะพทะวิธีนี้เคยฝึกบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งแต่เด็กเล็กแค่ยู่จะยุเจ็ดปีถึงห้าหสิบปีก็คเคยปฏิบัติได้ผลดีกันมาแล้วแต่ว่าตอนหลัง เห็นจะเป็นว่ากำลังใจของบรรดาประชาชนทั้งหลายต่ำลงฝึกกันเท่าไรก็ไม่ได้มีหลายปีมาแล้วเคยฝึกแต่ละปีคนที่ได้รับผลในการฝึกแบบนี้สามารถท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้เห็นได้โดยตนเองคนนั่งใกล้ๆถามได้ว่าเวลานี้พบอะไรแม้แต่ว่าจะว่าแต่โลกอื่นอันโลกนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าท่านอยู่ทางภาคเหนือสุดของประเทศอยากจะทราบเ่าเพื่อนของท่านที่อยู่ใต้สุดของประเทศเวลานั้นเขาทำอะไรเขาคุยกับใครพูดกันในเรื่องอะไรพยายามทำไปแล้วพิสูไปไปตรวจด,ดูแล้วก็บันทึกไว้วันเวลาเก็บไว้ให้ดี แล้วก็ในเมื่อมีโอกาสได้พบกันไปถามเข้าเขาคนนั้นจะรับว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงนี่เป็นเรื่องพิสูจน์จะบอกว่าพิสูจน์เฉพาะสวรรค์นรกจะหาว่าโกหกกันต่อไปอีกพิสูจน์กันในชาติปัจจุบันก็ได้แต่ก็อย่าลืมนะว่าท่านที่ปฏิบัติได้แบบนี้แล้วเขาไม่เล่นผู้ยี่ผูยำ จะไปใช้วิธีการใช้การพน,นันหรือว่าแข่งขันใดๆในกรณีใดๆก็าตามพวกนี้เนี่ยเขาไม่เล่นด้วยจะเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กพอจิตเข้าถึงระดับนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่จะใช้วิชาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาเสนาแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นแต่ว่าวิธีนี้รู้สึกว่ายา,ยากอยู่สักนิดเหนื่อย อาจารย์ก็เหนื่อยรู้สึกก็เหนื่อยอาตมาเองก็เลิกฝึกเสร็จแล้วที่มาบอกไว้ที่นี้ก็หมายความว่าอนุญาตให้ทุกคนที่รับฟังแล้วเอาไปฝึกกันได้แต่ก็ต้องระวังถ้าหากว่าทํากันไม่เป็นจะเป็นบ้าเป็นบอขึ้นมาจะมาโทษกันไม่ได้เวลาจะทาก็ต้องมีความเคารพในครูบาอาจารย์จริงๆครูใหญ่ยิ่งก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้มาตำราที่สองตำราที่สองนี่ได้รับหนังสือจากคุณมาหาสิงห์หมื่นบุญตันและอะไรก็ไม่ทราบแนะนำโดยคุณว่า,ยงงาอย่างไงถ้าจะเป็นหมื่นบุญตันอยู่แม่ห้องสอนไม่รู้ว่าเอาหนังสือเข้าไปไว้ที่ไหนสะสิอย่าอยู่บ้านเลขที่ อะไรเต่ก็เขกงไม่อนไม่ออกเลขที่53ตำบลทุ่งยาวใต้อาบ้านทุ่งยาวใต้ตำบลทุ่งยาวอำเภอปลายจังหวัดแม่ห่องอรได้จดหมายถามมาถึงวิธีที่ปฏิบัติให้แกรู้สิทธิ์ว่าวิธีนี้เคยปฏิบัติให้แก่รู้สิทธิ์มามากมีผล ผลที่ได้รับก็คือให้ลูกศิษย์ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ไปในพบต่างๆโดยการส่งลูกศิษย์ไปก็ต้องและเวลาจะกลับเขาเรียกกลับได้ส่งจดหมายมาบอกว่าคาถาบทนี้ผมให้คนเข้าไปกันได้แต่ผมจะไปเองได้ไหมนี่น่าสงสัยเหมือนกันท่านอาจารย์ก็สำคัญจริงๆ ทรงตำราได้ให้คนอื่นเขาไปเที่ยวได้แต่ถ้าว่าตัวเองไปไม่ได้จึงได้นำมาทดลองฝึกกรบรรดาท่านพุทธบริษัทภายในก็ทำมาประมาณสักสี่ครั้งแล้วก็รปรากฏว่าท่านปฏ,ปฏิบัติมีผลสมความตั้งใจ อันนี้สําหรับวิชานี้ท่านมาหาสิงห์เขียนมาบอกว่าเวลาจะกลับต้องเรียกกลับนี่น่นๆเ่อมันในเมื่อนําม,มาวิสูตรก์กรับรรดาท่านพุทธบริษัทคือว่าเวลากลับคอยกลับเองได้แต่การที่จะท่องเที่ยวไปก็จํากัดเขตไว้ก่อนคือไปในส่วนของทางดีไม่ใช่ไปในโลกนี้ตามที่เราปฏิบัติกันนั่นแหละ ที่คนได้ดีได้จริงๆเป็นคนแรกก็สองคนเดยกันคือวรชนีกับจิตรดาที่ท่านหลายก็ทราบอยู่แล้วแล้วต่อมาในวาระที่สี่ก็ปรากฏว่ามีหลายท่านด้วยกันในเห็นอะไรต่ออะไรกันบ้างตามที่ไม่เคยเห็นแต่สองคนนี้ท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้ถึงสามพบขออยากจะบอกสามพบครึ่ง เฮ้ยเครื่องหนึ่งนั้นไปได้แต่จะว่ามัวไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวิปัสสนาญาณยังอ่อนนี่มีทีนี้มีประโยชน์ตำราที่ธรรมาหาสิงเขียนมาว่าอย่างนี้เทพฝึกกันนั่นแหละของธรรมาหาสิงหมื่นบุญตันยังแม่หอกสอนท่าบอกว่าตำราที่ผมเคยใช้ก็คือหาดอกไม้สีขาวมาใส่ขันเทียนสองเล่ม เงินสามบาทผู้ต้องการจะนั่งไหวพระคำว่าไหวาพระก็คือนมัสการพระรัตนตรยัยแล้วก็จับขันเมื่อก็จับขันแล้วก็พระอาจารย์หรือท่านอาจารย์ก็สอนว่าวันทานะสุสิสิขาปัจจคามิปัญจคามิเสสังมังคลังขจามิ ล้เป่าลงไปในขันสามครั้งเสร็จแล้วก็วางขันลงนั่งขัดสมาธิหลับตาว่าตอนนี้รู้สิทธิ์ว่านะตอนแรกอาจารย์สอนจำไม่ได้นะตอนนี้รู้สิทธิ์หลับตานะั่งหลับตาแล้วก็ว่าทุติยมปิพุทธังเมนาถังเมนาโถกรมฐานะกรมฐานัง ข้าขอเข้าปรรมทฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายตุติยมปิธรรมมีนาถังเมีนาถูกรรมฐานะกรรมฐานัังข้าขอเข้าปรกรมรทฐานและวิปัสสนากรรมฐาน <c oughs> เดี๋ยวก็แกลกก็แกลกเปิดกระดาษที่อาจารย์เขียนมานานเจ้าทั้งหลายให้ให้ตั้งใจมั่น อี่นี่ถ้าใครจดไว้ถ้ามันสลับกันแล้วก็โปรแก้ถูกต้องเลยนะแล้วก็ตาติยามปีสังคังมีนาถังมีนาถูกรรมฐานะกรรมฐานหนังข้าขอเข้าไปกรรมฐานและวิปัสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายให้ใจตั้งมัน่นเมื่อว่าจบกติฐานจิตตามความปรารถนาเมื่อจะไปได้ก็ล้มลงนอน ขณะที่เขาในฐานนี่ท่านเขียนมาว่างี้ผมก็เป่าด้วยคัดช่ามมหินี่ใครอยากจะเป็นอาจารย์แล้วก็จำไว้ดีนะเวลาทีู่ทธษ์นั่งหลับตาตั้งใจจะไปจุดใดจุดหนึ่งอาจารย์ก็เป่าคือว่าคาถาว่าคัดช่ามมหิคัดช่ามมหินี้ใหู้ทธษ์ออกไป เมื่อเวลาจะเรียกกลับก็เรียกด้วยคาถาว่าอาคัดเฉยยะอาคัดเฉยหิเมื่อว่าคาถานี่แล้วเรียกเรียกชี่อเขาเขาก็ตื่นคือมีความรู้สึกตัวขึ้นเป็นอันว่าคาถาที่เราปฏิบัติกันเป็นคาถาที่จากท่านมาหาสิงห์ในือที่ทํากันจากท่านมาหาสิงห์หมื่นบุญตันส่งมาจากแม่ห้องสอน,นเวลาที่ท่านหลายจะทํากันแล้วก็ นึกถึงท่านมหาสิงห์ด้วยท่านเป็นครวาวแต่ว่าสามารถให้คนไปเที่ยวได้แต่การในเที่ยวของท่านก็เที่ยวตในภพนี้ไปในโลกมนุษย์ไปโน่นบ้างนี่บ้างตามเรื่องตำราวที่ท่านจะมีความเข้าใจแต่แต่ว่าในเมื่อเรานำมาประกอบความฝึกกันแล <c oughs> ้วก็ใช้วิธีสมัยแทนนี่ไปในภพนี้ก็ไปในภพต่างๆ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจที่สองคนแรกคือรัชนีและจิรดาสามารถท่องเที่ยวไปในภูมิขงสวรรค์กามาวจรพรมโลกและก็ที่อื่นนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่ไปในรกแล้วก็มีหลายคนที่ฝึกทำได้ ความจริงวิชาความรู้ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส์สนดายังมีมากที่เราเก็บมายังไม่หมดเป็นอนุวิวิชานี้แต่หากว่าบุคคลใดมีความสงสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอพระพุทธเจ้าเรื่องนรกคนดีเรื่องเปรกคนดีสุดกายคนดี เรื่องที่บรรดาก็ดีเรื่องพรมคนดีและเรื่องนิพายนก็ดีหากว่าท่านสงสัยในเรื่องนี้แล้วก็ขบันดาท่านพุทธบริษัทที่สงสัยหรือว่าไม่สงสัยก็ตามใจเถอะสงสัยหรือไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าต่างคนต่างฝึกกันเสียให้ได้และเวลาฝึกก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อย เรื่องราวของพุทธศาสนาอย่าทำกันไปเล่นแตากว่าไม่มีความเคารพจริงๆบางทีท่านจะต้องเป็นโรคประเภทที่เรีกว่าหมอแก้ไม่หายทั้งนี้พ่อะไรเพระวันเหลืองใจจนเกินไปการที่นำเรื่องนี้มาพูดให้แก่บรรดาท่านทั้งหลายฟัง เพราะว่าขี้เกียจเจาะปกปิดวิชาความรู้เรื่องวิชาความรู้ที่จะฝึกกันแบบนี้มันยังมีอีกมากแต่ว่าวิชานี้รู้สึกว่าง่ายดีและก็ไปได้รวดเร็วอาจารย์ผู้ฝึกก็ไม่เหนื่อยสำหรับรู้สิษธ์ทุกหาถ้าหากว่าจะสงสัยจะถามว่าเวลาจะฝึกทุกครั้งจะต้องให้อาจารย์เป็นผู้ควบคุมเสมอหรือยังไง ก็จะขอตอบว่าไม่มีความจำเป็นแต่หากว่าท่านมีสมาธิคล่องตัวเป็น,นเพียงว่าท่านต้องการจะไปไหนเมื่อไรขเ้าไปไหนเมื่อไรนี่ไม่เจาะหัวคือจะถามมาถ,ถอดอาทิตสมาในกายที่จะว่าถอดจิตไปที่นั้นได้ทันทีตามความต้องการ น่าเว่าท่านจะถามอีกว่าถ้าจะไปมันอไรต้องล้มเสมอหรือก็จะต้องขอตอบว่ามันจะล้มแต่เพราะเวลาฝึกใหม่ๆเท่านั้นถ้ากําลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีจิตเป็นฌานทรงตัวเมื่อไรเมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะใช้วิชานี้ไปสำรวจตรวจสอบสถานที่ใดก็ได้ ในมนุษย์โลกกันได้เทวโลกกันได้พรหม,มโลกกันได้ยมมโลกกันได้และที่อื่นนอกจากนี้ก็ได้ถ้ากําลังบุญบารมีของท่านถึงนี่การไปเบื้องสูงเป็นการวัดความดีทางจิตใจถ้าจิตใจของเรามีความดีถึงขั้นกามาวาจรสวรรค์เราก็เที่ยวได้แค่สวรรค์ แต่ความดีของเราเข้าถึงพรหมโลกเราก็ไปเที่ยวได้ที่พรหมโลกแต่ความดีเขาเรายิ่งไปกว่านั้นเราก็ไปสูงกว่านั้นได้เรื่วอว่าถ้าก็าจะถามว่าไปดูนรกได้ไหมอบอกว่านั่นเรื่องเล็กแต่ว่าใหม่ๆอย่าเพิ่งไปกันถ้าตกใจจะลำบากอรลาบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาว,วกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นอันว่าวันนี้ก็เพียงแต่นำบาลีขระองค์สมเด็จพระจินสีมายืนยันว่าเรื่องนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็คําแนะนําขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์เพื่อใจเที่ยวนรกสวรรค์มีอยู่หาว่าท่านทั้งหลายสงสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูหรือว่าไม่สงสัยอยากจะไป ถ้าฝึกวิชาสามอภิญญาหตามแบบพระกรรมฐาน40่ไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ก็มีผลแล้วก็มีผลเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับการฟังคำสมาทานแระกรรมฐานต่อไปขอเวลาครู่หนึ่งนะเพราาเวลานิดหนึ่ง